อืม อืม ก้อยบักนาวแบบสุก อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องมัดสุขุทุกคนครับผมเนี่ยพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้องในบ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากิน ก้อยเนื้อพี่น้องก้อยเนื้อลาบเนื้อลาบแบบสำลาพี่น้อง เนื้อขาลายเนื้อขาหลัง ก้อยบักนาวพี่น้องลวกแบบสำลา กินสุกมื้อนี้พี่น้องเอาใจ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอแบบลาบสุกพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ขมพี่น้องก้อยบักนาวแซ่บๆ แกม ยอดมะระพี่น้องอีเลิศแน่นหนึ่ง หมากลิ้นฟ้า ถั่วกะหล่ำลูกโดดกระเทียมมาพี่น้องมาข้าวเหนียวฮ้อนเก่า แซ่บๆกันบ่าวบ้านนา ลวกพอดีแบบสะดุ้งสะดุ้งสำลา มาก้อยบักนาวหอมๆข้าวคั่วหอมๆแซ่บๆ อืม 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 ก้อยบักนาวก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง สิหอม อืม ก้อยบักนาวแบบสุก อืม อืม ใส่เหนียวผักใส่ ขมลำมือเก่า อืม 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 ผักหลายพี่น้องแซ่บ จัดเมนูดิบ มันเป็นเป็นสุก อืม อืม ลูกดิบแนวเขียวนำ อืมอืม ยอดแบบงาม อืม อืม แซ่บครับ อืม ลวกแบบสำราญสิบ่หยาบพี่น้อง เนื้อพอดีนุ่ม เนื้อขาลัง ลวกแบบพอสำลา อืม อืม โอ้ บ่ได้กินดนพี่น้อง ลาบสุก ใส่บักนาวหอมๆ แซ่บคือกัน อืม บ่ได้หน่วย เอาหน่วยมากินแทน หมดใส่หมดใส่เลย ขมแซ่บ อืม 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 จัดตามคำขอพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้าน ลาบสุก เป็นเมนู เลือดเมนูดิบหลาย เอาไปขัวในบ้าบ้านนาหน่อย อืม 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 แซ่บแห้งอืม เจียม หอมกับโขหอมของเราครับ อืม อืม คำตาตีเลย อืม น้ำนัวพี่น้องน้ำครับ อืม อืม แซ่บหลาย ส่วนแล้วมันเนี่ย อืม อืม แซ่บคักอีหลีพี่น้อง จวดเป็นจวดลูกโดดก็ได้เอาจะเป็นเมนูแซ่บๆเมนูลาบ ก้อยเนี่ยขาลังพี่น้อง แบบสำลามาฝากพี่น้องแซ่บๆเป็นก้อยบักนาวพี่น้องมันนะ เอาพี่น้องมาคลิปนี้อย่าลืมกันเลยกดแชร์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้ด้วยครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมบ่าวบ้านนาครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนากราบขอโทษขออภัยหลายๆครับ ไว้พบพ้อคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ